สวัสดีค่ะ สวสุธรฟาร์มนะคะ คลิปนี้จะพามาดูการกกไก่ในวันที่ 7 ของการกกไก่นะคะ ด้วยอุณหภูมิตอนนี้ก็คือ 32 องศานะคะ ด้วยแก๊สนะคะ แก๊สของบริษัทคูราไฟเออร์นะคะ เราใช้กกลูกไก่ตัวนี้นะคะ แล้วก็เราตั้งอุณหภูมิไว้ที่วันที่ 7 นี้ก็ประมาณ 32 องศานะคะ ก็คือประมาณ 32 ถึง 35 องศาก็ดูตามสภาพไก่ด้วยนะคะ ปรับตามสภาพของไก่นะคะ ว่าไก่เราแข็งแรงดีหรือไม่นะคะ ไก่นะคะ ยิ่งนานวันนะคะ ก็จะทำให้ไก่แข็งแรงนะคะ แล้วด้วยอุณหภูมิจะต้องไม่ต่ำกว่า 32 องศานะคะ อุณหภูมิจะต้องได้ประมาณ 32 ถึง 35 องศา เพื่อให้ไก่เนี่ยเกิดความแข็งแรงช่วง 1 ถึง 7 วันนะคะ ไก่ของเราก็มาวันแรกนะคะ เนื่องจากว่าเจอสถานการณ์น้ำท่วมของชุมพรนะคะ ไก่มาถึงช้า 2 วัน วันแรกก็เสียชีวิตไป 56 ตัวนะคะ ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าเราก็รีบเปิดลังกระดาษอย่างรวดเร็ว แล้วก็เตรียมอาหารเตรียมการกกอุณหภูมิไว้อย่างดี แต่ก็ด้วยความที่ไก่เหนื่อยล้านะคะ เดินทางไกลมาจากปทุมธานีก็เลยทำให้ไก่เสียหายไปก็หลายตัวนะคะ วันที่ 1 วันที่ 2 ก็ 30 กว่า วันที่ 3 ก็ 10 กว่า 10 ประมาณ 16 ตอนนี้วันที่ 7 ก็เริ่มลดลงนะคะ เริ่มลดลง เราก็รู้สึกใจชื้นขึ้นว่ามันอาจจะไม่ได้ตายเยอะอย่างที่คิดที่เหลือก็คือตัวที่แข็งแรงแล้วนะคะ เราเลยจำเป็นต้องกกเพื่อขยายวันให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เรายังกั้นอยู่นะคะ เพื่อพรุ่งนี้จะขยายคอกไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเปิดผ้ายางตัวนี้นะคะ เปิดผ้ายางตัวนี้นะคะ แล้วไก่ทั้งหมดนี้ก็จะมีที่ขยายได้เพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ หลังผ้ายางอันนี้ก็จะเป็นที่ขยายให้ลูกไก่ได้เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากตัวใหญ่ขึ้น เราก็เตรียมพร้อมนะคะ ลายน้ำลายอาหารนะคะ เตรียมพร้อม ตั้งไว้นะคะ ปรับระดับนะคะโดยสลิงตัวนี้นะคะ ปรับระดับลงให้ไก่สามารถจิกได้ นะคะพรุ่งนี้ เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เพื่อจะขยายคอก ออกด้วยปริมาณไก่ โตขึ้น ไก่ทั้งหมด 17,400 ตัวนะคะ พรุ่งนี้เราก็ขยายเป็นคอกใหญ่ขึ้นนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมในการเตรียม คอกใหม่ของเรา สำหรับรอบนี้ใน 7 วันแรกนะคะคลิปต่อไปก็ อาจจะให้ท่านผู้ชมได้ชมอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวสุธรฟาร์มด้วยนะคะจะนำคลิปดีๆและความสาระความรู้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ